สวัสดีค่ะ แม่น้องพอใจค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็จะมาเล่าเรื่องตลกให้ฟังนะคะ ที่เกิดจากตัวน้องเองอะค่ะ ค่ะ เรื่องมันก็มีอยู่ว่านะคะ ก็คือเมื่อวันก่อนนะคะ แฟนน้องไปรับใช่ไหมคะ น้องก็รีบมาก เพราะมันหนาวมากเลยอะค่ะ แล้วทีนี้ก็ รีบเปิดประตูอะค่ะ แล้วน้องเป็นคนตัวเตี้ยไงคะ ปากน้องจะอยู่ตรงพอดีกับตรงประตูรถอะค่ะ ข้างบนอะค่ะ แล้วทีนี้พอรีบเปิดใช่ไหมคะ ประตูก็ตีปากเลยอะค่ะ ตีเข้าที่ปากน้องอะค่ะ ก็รู้สึกแค่ว่า อืม เพราะมันหนาวมากใช่ไหมคะ มันก็ไม่เจ็บมากเท่าไหร่ตอนที่มันตีใช่ไหมคะ มันก็แค่ชาๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเมื่อคืนนี้นะคะ ปากเป็นบวมๆค่ะ พอตอนเช้ามาแบบ ปากเป็นเพเยอะค่ะ แล้วมันก็มีรอยช้ำนิดนึงนะคะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมน้องทำคลิป แล้วต้องใส่ผ้าปิดปากใช่ไหมคะเพื่อนๆ น้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ต้องใส่ผ้าปิดปากค่ะ ไม่ใช่ว่ากลัวโคโรนานะคะ นี่ก็คือสาเหตุที่ว่าทำไมต้องปิดปากนะคะ เพราะว่าสาเหตุมันเกิดจาก ประตูรถตีปากนะคะ สงสัยจะปากไม่ดี ค่ะ แล้วก็วันนี้ไปโรงเรียนนะคะ น้องก็เลย ต้องใส่ผ้าผ้าปิดจมูก แม้กระทั่งในขณะนั่งเรียนนะคะ ก็ต้องปิด เพราะว่า ก็บอกคุณครูนะคะ ว่าเออฉันขออนุญาตปิดปากนะ แล้วก็บอกเพื่อนๆด้วยฉันขออนุญาตปิดปากนะอะไรเงี้ย เพราะมันบวมมากนะคะ แล้วเพื่อนเพื่อนก็เฮ้ยเป็นอะไรมากไหมเขาคงอยากจะเห็นนะคะ น้องก็เปิดให้ดู เขาก็ยิ้มเขาก็บอกอุ้ยระวังนะอะไรเงี้ย แต่โชคดีนะคะ ที่แบบว่าฟันข้างในไม่เป็นไรค่ะ คือมันมันตีแรงแต่ว่า ด้วยความที่ว่ามันหนาวมันก็ไม่เจ็บใช่ไหมอะคะ กูก็ได้แต่ยิ้ม น้องก็ไม่รู้จะโกรธตัวเองหรือว่าจะขำตัวเองดีอะนะคะบางทีเนาะ น้องก็เลยมานั่งคิดคนเราเนาะเวลามันจะเจ็บตัวมันก็ไม่รู้ตัวนะคะเพื่อนๆค่ะ และอีกอย่าง เมื่อคืน อะ เจ็บตัวจากการที่ประตูตีปากแล้วใช่ไหมคะ แล้วเมื่อคืนนี้นะคะ น้องก็เข้าห้องน้ำแล้วก็ จะเข้ามานอนใช่ไหมคะ แล้วด้วยความที่ว่าเราไม่อยากเดินเดินไปมุมฝั่งที่เรานอนอะ น้องก็เลยจะนั่งจะนั่งตรงที่นอนแล้วทีนี้ก็แบบว่า นั่งตรงเตียงก่อนแล้วค่อยเอามือ เอาเอามือเท้าที่เตียงแล้วก็ค่อยๆขยับขยับไปข้างหลังใช่ไหมคะ แล้วเผอิญมันมืด มันมืดค่ะเพื่อนๆมันมืด น้องก็เลยเอามืออ่ะพอพอเรานั่งตรงเตียงเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราไปนั่งตรงริมไงคะตรงริมขอบเตียงฝั่งฝั่งที่เรานอนแล้วค่ะ เราไปนั่งตรงริม แล้วทีนี้พอเราจะเอามือเท้าใช่ไหมคะ จะเอามือเท้าเท้าที่เตียงอย่างเงี้ย มันไม่มีค่ะเพราะเตียงมันสุดตรงนั้นแล้ว เตียงเตียงนอนมันสุดตรงนั้นแล้ว มือมันก็เลยแบบ มันไม่มีอะไรให้เท้าค่ะมันก็เลยแบบเอียงล้มแบบเหมือนเราไม่ได้จังหวะแล้วค่ะ แล้วนี้ ตรงตรงปลายเตียงอ่ะมันก็จะมีเก้าอี้อะค่ะ เก้าอี้ไว้นั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้แบบ ปกติมันก็อยู่ติดผนังค่ะ แล้ววันนั้นอ่ะ เมื่อวันน้องคิดว่าเมื่อวานอ่ะน้องพอใจเขาคงจะเลื่อนมาเพราะว่า ก็คือแบบว่าเวลาเวลาป๊าป๊าทำงานที่บ้านใช่ไหมคะ เวลาน้องพอใจเลิกเรียนมาก็คือจะให้เข้าไปดูหนังดูทีวีในห้องพ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ให้ดูที่ห้องรับแขกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เขาก็คงจะเลื่อนมาเพื่อที่ว่า มาวางจานขนมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่เลื่อนกลับก็มีแค่ร่องทางเดินพอให้แม่เดินผ่านแม่ก็คงแบบขี้เกียจด้วยมั้งหรือว่ายังไงไม่ได้คิดนะคะก็ไม่ได้เลื่อนกลับ ก็มองเห็นแค่ว่าเออมันเดินเราเดิน เราเดินเข้านอนได้อะไรอย่างเงี้ย พอมันลื่นล้มใช่ไหมคะ ตรงคางค่ะเพื่อนๆค่ะ ตรงคางไปตีกับขอบไอ้ขอบขอบเก้าอี้อะค่ะตรงตรงพนักแขนพนักพิงแขนตรงเนี้ยค่ะ โดนตรงคาง สรุปแล้วก็คือ เมื่อก่อนเจ็บปาก เมื่อวานก็มาโดนคางอีกนะคะคางคางก็ไม่เยอะเท่าไหร่พอล้มเสร็จ ป๊าป๊าก็ได้ยินแบบเฮ้ยเธอเป็นอะไรอะไรเงี้ยโอ้แบบ โอ้ ฉันตกเตียงคือฉันไม่รู้ว่า ตรงที่ฉันนั่งอ่ะ มันริมสุดแล้วไงฉันก็เอามือเท้าแต่มันไม่มีที่ให้ที่ให้ค้ำมืออะไรเงี้ยมันก็เลยล้มอะไรเงี้ยเขาก็อุ้ยระวังนะทีหลังเธอไม่ต้องเกรงใจฉันนะเธอเปิดไฟได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่น้องก็ไม่อยากเปิดไฟใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ มันก็เลยเป็นเหตุผลว่า ถ้าจะเปิดถ้าจะเปิดปากคุยนะคะ มันไม่น่าดูทั้งทั้งหมดเลยค่ะทั้งปากบวมทั้งคางก็เป็นแบบเขียวช้ำนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววันนี้อีกนะคะเพื่อนๆค่ะ น้องก็ไม่รู้ว่าน้องคิดอะไรมากนะคะ ในสมองอ่ะคือแบบว่าช่วงนี้น้องก็ไปโรงเรียนใช่ไหมคะ น้องก็คิดทั้งเรื่องเรียน คิดทั้งเรื่องคำศัพท์ คิดแบบคิดหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคิดทบทวนว่า เออพอหลังจากเราเลิกเรียนไปแล้วเราจะทำอะไรยังไงเราจะเริ่มเรียนที่บทไหน แล้วคำนี้มันต้องผันคำยังไงต้องเติมอะไรเงี้ยคือในหัวสมองมันคิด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  มันก็ลืมค่ะเพื่อนๆ ก็คือตอนเช้าช่วงนี้น้องเรียนขับรถใช่ไหมคะ แล้ววันนี้แฟนน้องอ่ะเขาก็ทำงานที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แฟนก็เลยบอกว่า เธอก็ หัดขับรถไปที่โรงเรียนสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็เลยเฮ้ยได้เหรออะไรเงี้ยน้องก็ถามแฟนนะคะแฟนน้องก็เลยบอกว่า ได้ขับไปเลยไม่เป็นไรถ้าเธอมั่นใจแล้วอะไรเงี้ยขับไปเลยถ้า ก็คือขับรถอ่ะมันมันไม่ได้แบบว่า จะเก่งในในภาคทฤษฎีมันมันต้องปฏิบัติอะไรเงี้ยค่ะ น้องก็เลย โอเคถ้างั้นถ้างั้นฉันขับไปก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ น้องก็เลยขับไปที่โรงเรียน พอหลังจากเลิกเรียนค่ะเพื่อนๆ ด้วยความที่แบบน้องก็ไม่รู้ว่าน้องเบอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว วันนี้ก็มีเพื่อนเพื่อนใหม่นะคะ มามาจาก ประเทศอิรักนะคะ เขาก็มาเรียนที่ห้องห้องเดียวกันนะคะ ก็ก่อนจะกลับก็เลยยืนคุยกันนะคะ อยู่หน้าโรงเรียน เขาก็ถามน้องว่า เออ เธอ เธอกลับบ้านยังไง น้องก็เลยบอกว่า ฉัน ฉันนั่งรถบัสมาอะไรอย่างเงี้ย เขาเลยถามว่ารถบัสสายอะไร ก็คุยคุยคุยกันอะนะคะ แล้วก็ยืนดูเขาว่า เออ ฉันคิดว่าน่าจะใช่คันนี้หรือเปล่ารถที่เธอ เธอนั่งอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันคันสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ย น้องเลยอ๋อใช่ เขาก็เลยว่าถ้างั้นเจอกันวันอังคารนะ ด้วยความที่คุยกันเรื่องรถบัสอยู่กับเพื่อนๆกัน น้องก็รีบเนาะ น้องก็กลัวไม่ทัน น้องก็เลยรีบขึ้นรถ เพราะว่ารถตัวนี้มันจะมีที่สแกนอยู่ข้างหน้าไงค่ะ ที่สแกนแบบว่า จ่ายค่ารถอะแต่ว่ามันสแกนไม่ได้ แต่ว่าเราเราต้องจ่ายผ่าน แอปมือถืออะนะคะ น้องก็เลยขึ้นรถแล้วน้องก็เลยจ่าย จ่ายจ่ายค่ารถบัสนะคะ คือจ่ายแค่ขาเดียว เพราะว่าน้องแค่ นั่งกลับบ้านใช่ไหมคะ พอนั่งถึงได้ ได้ประมาณครึ่งทางก่อนจะกดกดกริ่งลงป้ายหน้าที่ตัวเองจะลงอะค่ะ นึกขึ้นได้ เอ้า เมื่อเช้าฉันขับรถมา ทำไมฉันต้องนั่งรถ เพื่อนๆค่ะ น้องแบบ น้องโคตรขำตัวเองเลยค่ะ ก็เลยนั่งขำตัวเองบนรถบัส พอรถจอดเสร็จก็ต้องแบบ ก็ต้องเดินเดินเดินลงลอดอุโมงค์ ไปเพื่อขึ้นไปขึ้นป้ายรถเมล์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามป้ายรถเมล์ที่เราลงใช่ไหมคะ ก็เลยก็เลยซื้อตั๋วอีกรอบ แค่ ซื้อตั๋วอีกรอบอะค่ะ ก็คือซื้อตั๋วไปกลับอะนะคะ ก็คือซื้อยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยอะไรอย่างเงี้ย น้องเลยแบบ โอ๊ยทำไมทำไมเราเราเป็นได้ถึงขนาดนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีเพื่อนๆเคยเป็นเหมือนน้องไหมคะ แบบลืมลืมแบบ บทจะลืมก็ลืมอะไรอย่างเงี้ยน่ะ แต่ก็ยังดีที่ที่มันยังนึกขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย น้องก็พอกลับมาถึงบ้านก็เล่าให้แฟนฟัง แฟนเขาก็หัวเราะเขาว่าเออมันก็ไม่ใช่ปัญหาหรอก เราลืมได้แล้วก็แค่กลับไปเอาอะไรเงี้ย ก็มันไม่หายไปไหนหรอกอะไรเงี้ย อืม ค่ะสำหรับคลิปนี้น้องก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็แค่จะมาเผาเรื่อง <laughs> เรื่องขี้หลงขี้ลืมของตัวเองค่ะ มีเพื่อนๆเคยเป็นเหมือนกันไหมคะ ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ไม่มีอะไรมากค่ะ น้องก็ต้องฝากขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ ยังไงน้องก็จะกลับไปหาเหมือนกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้น้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ